สวัสดีครับ ผมบอยจาก Get On Technology ครับ
สวัสดีครับ ผมตั้มจาก Get On Technology นะครับ
ครับ วันนี้เราสองคนก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตัวโซลูชันใหม่ล่าสุดครับของ Dell อี เอ็ม ซี ครับที่ชื่อว่า Cyber Recovery นะครับ ตัว Cyber Recovery เนี่ยโดยหลักการสำคัญก็คือ มันจะสามารถมาช่วยเราเรื่องของการป้องกันเรื่องของ Ransomware หรือ Malware เรียกค่าไถ่ได้นะครับ แล้ว Ransomware มันคืออะไรนะครับ อันนี้พี่ตั้มช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึงครับ
ได้เลยครับ Ransomware นะครับ หรือที่ทุกคนคงคุ้นเคยแล้วครับแล้วนะครับ ในทุกวันนี้นะครับ ก็คือไวรัสที่ทำการเรียกค่าไถ่นะครับ เมื่อเราติดไวรัสประเภทนี้แล้วเนี่ยทำให้ข้อมูลทั้งหมดในเครื่องของเราเนี่ยถูกล็อกใช้งานไม่ได้นะครับ หรือข้อมูลของทั้งองค์กรเนี่ยถูกล็อกทั้งหมด ไม่สามารถใช้งานได้เลย จนกว่าเราจะยอมจ่ายเงินให้กับแฮกเกอร์นะครับ ถึงจะเอาข้อมูลพวกนั้นกลับมาใช้งานได้นะครับ แล้วสิ่งที่ต้องเสียไปก็คือเงินจำนวนมากที่ต้องเอาไปจ่ายค่าไถ่นะครับ นี่คือนิยามของ Ransomware สั้นๆนะครับผม
ครับ แล้วถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับบริษัทหรือองค์กรแต่ละท่านเนี่ย มีมาตรการรับมือกันไว้บ้างแล้วหรือยังนะครับ ผมก็เชื่อว่าในหลาย ๆ องค์กรเนี่ยก็น่าจะมีมาตรการมีการป้องกันไว้ระดับหนึ่งแล้วแหละนะครับ ไม่ว่าเรื่องของการทำ firewall การทำแอนตี้ไวรัสนะครับ อัปเดต patch โอ เอส อยู่สม่ำเสมอ การทำข้อมูล backup เผื่อไว้นะครับ ทำเรื่องของ Cyber Security ในหลาย ๆ แง่มุมนะครับ หรือว่าทำ Data Protection ให้ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่จากวิธีหลาย ๆ วิธีเนี่ย เราก็อาจจะยังมั่นใจไม่ได้ครับว่ามันจะเชื่อมั่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ ทีนี้เราจะมีแนวทางนะครับที่เราจะสร้างเรื่องของ Cyber Security ได้ยังไงบ้างนะครับ พี่ตั้มอาจจะลองเล่าเรื่องของ เอ็น ไอ เอส ที ให้ฟังนิดนึงครับ
ครับสำหรับ เอ็น ไอ เอส ที ที่โชว์ให้เห็นนี่นะครับ มันเป็น framework ที่คนเขานิยมเอาไปใช้จัดการในแง่ของพวก Cyber Security ต่างๆนะครับ มันจะมีอยู่ ห้า pillar หลักๆนะครับ ก็คือ Identity Protect Detect Response และก็ Recover นะครับ แต่จุดที่เราจะโฟกัสในแง่ของ Dell อี เอ็ม ซี Solution ที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้ก็คือในแง่ของการทำ Recover เราจะไปดูว่าข้อมูลเนี้ยหรือเข้าไปช่วยว่าข้อมูลเนี้ยเราสามารถ recover กลับมาใช้งานได้เป็นปกติเหมือนเดิมหรือเปล่า โดยที่ข้อมูลนั้นไม่ได้สูญหายหรือไม่ได้ถูกติดเชื้ออะไรต่างๆแล้วนะครับ ซึ่งตัว Cyber Recovery ของ Dell เนี่ยจะเข้าไปช่วยในมุมของการ recover ข้อมูลชุดนี้กลับมาใช้งานครับผม
ครับใช่ครับตัว Cyber Recovery นะครับเบื้องต้น วิธีการทำงานของมันนะครับเบื้องต้นแน่นอนครับเรามี Data Center ครับเรามี Production นะครับมีข้อมูลอยู่ใน Production สิ่งแรกที่เราจำเป็นต้องทำกันอยู่แล้วนะครับเราก็คือต้องการ ทำการ Backup นะครับลงถัง Backup ของเรานะเพื่อที่วันหนึ่งถ้า Ransomware นะครับมันทะลุ Firewall Antivirus เข้ามาได้แล้วมันล็อกข้อมูลเราทั้งหมดที่ Production แล้วเนี่ยเราก็จะมีข้อมูล Backup ที่จะ Recover กลับมาทำให้ระบบกลับมาใช้งาน ตามเดิมได้นะครับ แต่ว่าถ้ามันเลวร้ายกว่านั้นครับ Ransomware มันล็อกทั้ง Production ของเราแล้วมันยังทะลุไปล็อกตัวข้อมูล Backup ของเราด้วยแล้วเนี่ย ตรงนี้แหละครับที่ Cyber Recovery เนี่ยจะมาช่วยเรามาตอบโจทย์ตรงนี้ครับซึ่งพี่ตั้มจะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
ได้ครับ ในข้อมูลชุดนี้นะครับ ถ้าจะเห็นจากภาพเนี่ย เราแยกเป็นตัวที่เป็น Production กับตัวที่เป็น Cyber Recovery Vault นะครับ Cyber Recovery Vault เองเนี่ยจะเป็นถังอีกถังหนึ่งเพื่อมารองรับในแง่ของข้อมูลที่จะถูกส่งมาจากถัง Backup ถังที่อยู่ใน Production นะครับ โดยผ่านเทคโนโลยีที่เป็น Air Gap นะครับ โดยการทำงานของ Air Gap เนี่ยนะครับ หรือ Cyber Recovery เนี่ย มันจะใช้เซิร์ฟเวอร์ในการสั่งการว่าเมื่อมีข้อมูลในแง่ของการ Backup จากถังที่เป็น Data Domain ตัวที่เป็น Production เนี่ย Replicate ไปสู่ถังที่เป็น Vault เนี่ย มันจะทำการ Unlock ตัว Air Gap เพื่อให้ส่งข้อมูลไปไว้ที่ปลายทาง พอส่งข้อมูลในรอบนั้นเสร็จแล้ว มันจะทำการล็อก state ทันที เพื่อไม่ให้มีใครเข้าไป access ข้อมูลในชุดนั้นที่เก็บอยู่ในถังที่เป็น Vault ได้นะครับ ก็เลยทำให้เทคโนโลยี Air Gap เนี่ยเปรียบเสมือน เราสร้าง ห้องปลอดเชื้อสักห้องหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ทำการส่งข้อมูลโดยที่ คนอื่นๆไม่สามารถ access เข้าไปในห้องปลอดเชื้อห้องนั้นได้ครับ
ครับหลังจากที่เราได้ตัว Cyber Recovery Vault หรือว่าห้องปลอดเชื้อแล้วเนี่ย เราก็ยังมีเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งครับที่มาช่วยตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งครับว่าข้อมูลที่อยู่ในห้องปลอดเชื้อของเราเนี่ยหรือ Cyber Recovery Vault เนี่ยมันปลอดภัยจริงๆแล้วหรือไม่นะครับอันนี้มันคือตัวอะไรครับทำงานยังไงครับพี่
มันคือตัว CyberSense ครับ ซึ่งใช้ตัว เอ ไอ กับ Machine Learning เข้ามาช่วยทำงานนะครับ จากเมื่อกี้ที่เราบอกว่าในตัว Vault เนี่ย มันถูก replicate ข้อมูลมาจาก Production ขั้นแรกเลยมันจะทำการ Copy ข้อมูลชุดนั้นไว้ แล้วก็ทำการ Lock State ไว้จากภาพนะครับ พอ Lock State ไปแล้วเนี่ย นะครับ มันจะ มาทำการ Analyze แล้วก็ออก Report โดยช่วงของการทำการ Lock State เนี่ย มันจะทำการทำเป็น Retention Lock ไว้ เพื่อกันไม่ให้ข้อมูลชุดนั้นถูกลบ หรือถูกเข้ามาโจมตีได้จาก ransomware ตัวอื่นๆนะครับ พอมันทำสิ่งนั้นเสร็จ มันก็เอามา analyze แล้วก็ monitor ทำเป็น report พอ report ออกมาปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดข้อมูลชุดนั้น เกิดการ infect หรือเกิดการติด ransomware เกิดขึ้น มันจะทำการอีเมลไปหาผู้ดูแลระบบหรือแอดมินให้ได้ทราบว่าข้อมูลชุดนั้นมีความเสี่ยงที่จะติด ransomware แล้ว นะครับ
ครับ นั่นหมายความว่าถ้ามัน analyze แล้วไม่เจอความเสี่ยงนะครับไม่เจอ ransomware แสดงว่าเราก็จะมีข้อมูลที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อยู่อย่างน้อยหนึ่งเวอร์ชันแน่ๆสำหรับการ recover ข้อมูลกลับไปให้ระบบทำงานได้ดังเดิมนะครับ แล้วก็วิธีการแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำวนไปเรื่อยๆครับทุกวันทุกวันทำให้เราก็จะมีข้อมูลที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก็บเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันเก็บไว้นะครับ ตัว CyberSense เนี่ย มันมีความน่าเชื่อถืออย่างมากนะครับ เนื่องจากว่ามันถูกเป็น เอ ไอ ที่ถูก train มาด้วยตัวโทรจันเนี่ยเป็นพันๆตัวนะครับ แล้วก็มันจะรู้จักเรื่องของ เงื่อนไขของการถูกโจมตีนะครับ หรือว่า ความน่าจะเป็นที่ข้อมูลเหล่านี้น่าจะถูกโจมตี โดยที่มันก็จะอ่านจากเรื่องของไฟล์ที่มีการ corrupt มีการเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่มีสาเหตุนะครับ แล้วก็ตัว CyberSense เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันอ่านไปถึงเรื่องของ ตัว Data เนื้อ Data ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมั่นใจได้ว่ามันอ่านทั้ง Header ทั้ง Data จริงๆนะครับ แล้วก็เชื่อมั่นได้ว่ามันจะตรวจสอบเจอว่ามันมี ransomware หรือไม่นะครับ จากโซลูชันที่ได้เล่ามาให้ฟังนะครับ เราก็จะได้เรื่องของความมั่นใจนะครับ ว่าเราสามารถที่จะกู้คืนข้อมูลได้แน่นอน เนื่องจากเรามีข้อมูลที่ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการสแกนของตัว CyberSense นะครับที่เป็น เอ ไอ นะครับ แล้วก็ ไอ ที เนี่ยก็สามารถที่จะตอบเรื่องของผู้บริหารหรือว่าผู้ใหญ่ได้ว่าเรามีข้อมูลที่รับมือ ransomware ได้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Firewall Antivirus ที่เราน่าจะมีกันอยู่แล้วเนี่ยเราก็มีไปถึงเรื่องของ Cyber Recovery ที่เป็น ด่านสุดท้ายเรื่องของการทำ Recover Data ทั้งหมดกลับมาได้ด้วยนะครับ สุดท้ายครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความน่าเชื่อถือขององค์กรนะครับ คงไม่มีองค์กรหรือบริษัทไหนที่ที่อยากโดนติด ransomware นะครับ จากข่าวที่เราได้เห็นกันบ่อยๆ ไม่ว่าโรงพยาบาลเอกชน หรือว่ารัฐวิสาหกิจ หรือว่าบริษัทเอกชนก็ตามเนี่ยครับ จะเห็นได้ว่าพอมีข่าวพวกนี้ออกมาเนี่ยความน่าเชื่อถือก็จะลดลงไปอย่างมากนะครับ ตัว Cyber Recovery ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่จะมาตอบโจทย์สร้างความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นตรงนี้ได้นะครับ ก็สุดท้ายถ้าท่านใดสนใจโซลูชันนะครับตัว Cyber Recovery นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Get On Technology ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ